สวัสดีค่ะ พบกับ Unya Pa Learn เพลิดเพลินไปกับอัญญาอีกครั้งนะคะ กับเรื่องของยาแก้ท้องเสียในยาสามัญประจำบ้าน 24 ขนาน แก้ท้องเสียจะมี 2 ตัวนะคะ คือ 1 ยาเหลืองปิดสมุทรนะคะ แล้วก็ยาธาตุบรรจบนะคะ ในเรื่องของภาคปฏิบัติโดยเภสัชกรรมไทยนะคะ แก้ท้องเสียเรามาดูเทคนิคในการจำก่อน จำปิดจบ ปิดจบที่เปลือกแคทิมเดาใสคืออะไร ปิดก็คือ ยาเหลืองปิดสมุทรนั่นเอง ปิดก็คือยาเหลืองปิดสมุทรจบก็คือยาธาตุบรรจบ ปิดจบเรานึกถึงยาแก้ท้องเสียเมื่อไหร่เราจะจบด้วยคำว่าปิดจบ ที่เปลือกแคทิมเดาใส ถ้าเป็นยาเหลืองปิดสมุทรจะใช้ทิมแคใสก็คือทับทิม เปลือกแค น้ำปูนใส แต่ถ้าเป็นจบยาธาตุบรรจบเพิ่มไปที่เดาก็คือสะเดาอีกอันหนึ่งนะคะ แก้ท้องเสียจำไว้ ท้องเสียปิดจบ ท้องเสียปิดจบที่เปลือกแคทิมเดาใสเป็นเทคนิคในการจำนะคะ ลองจำดูนะคะ กลุ่มยาแก้ท้องเสียจะมี 2 ตัวก็คือยาเหลืองปิดสมุทรซึ่งทำเป็นเม็ด 0.1 กรัม ยาธาตุบรรจบจะทำเป็นผง ยาเหลืองปิดสมุทรเมื่อกี้ที่สอนเทคนิคในการจำนะคะ แก้ท้องเสียก็คือใช้เปลือกลูกทับทิม ใช้เปลือกแคต้มกับน้ำปูนใสเป็นกระสายยา ยาเหลืองปิดสมุทรปิดที่เปลือกก็คือทิมแคใส ถ้าเป็นจบ จบก็แก้ธาตุไม่ปกติเหมือนกัน เพิ่มแก้ธาตุไม่ปกติ แต่ท้องเสียเหมือนกัน เพิ่มแก้ธาตุไม่ปกติ แต่ท้องเสียเหมือนกัน ก็คือเพิ่มแคเดาทิมใส เพิ่มสะเดามา1อันนะคะ แต่ยาธาตุบรรจบจะมี2แก้นะคะ แก้ธาตุขึ้นชื่อว่าธาตุ แก้ธาตุไม่ปกติท้องเสียกับแก้ท้องขึ้นท้องเฟ้อ แก้ธาตุกับแก้ท้อง ถ้าเป็นท้องขึ้นท้องเฟ้อใช้เพียงกระเทียม3กลีบเท่านั้น หรือใบกระเพรา ยาแก้ท้องเสีย ยาเหลืองปิดสมุทรปิดจบ ปิดจบ อย่าลืมปิดจบที่เปลือกแคเดาใส ยาเหลืองปิดสมุทรบดทำผง ผงทำเม็ด 0.1 กรัม ใช้อ่อนๆ 0.1 กรัม 3-5 เดือนใช้ 2 เม็ด 6-12 เดือนใช้ 3-4 เม็ด เด็กโต 5-7 เม็ด 3 เวลาก่อนอาหาร ปิดสมุด ปิดสมุด 3 เวลาก่อนอาหาร ยาธาตุบรรจบเป็นผงนะคะ เด็กก็ใช้ครึ่งช้อน ผู้ใหญ่ใช้1ช้อนก่อนอาหารเหมือนกัน ยาแก้ท้องเสียจบที่ปิดจบเปลือกแคทิมเดาใส เรามาดูเทคนิคในการจำที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งอันนี้ให้ดาวเลยนะคะ ยาเหลืองปิดสมุทรเรามาดูกันที่คำว่า ปิดสมุทรปิดสมุทรมีปอปาปอปาก็คือเปลือกเพกา เราจำปอปาก่อนเปลือกเพกา ดอเด็ก ดีปี สอเสือก็มี2ตัวคือสีเสียดไทยกับสีเสียดเทศ มอม้าก็คือหมู หมูหมู แห้วหมู มุหมู มุหมูทอทหารคือเทียมทับทิม ใบเทียมใบทับทิม รอเรือคือรากกล้วยตีบ และยังมีคำว่าขมิ้นชันก็คือเป็นตัวเด่นของยาเหลืองปิดสมุทรนะคะ ยาเหลืองมันคำว่าเหลืองขมิ้นชันมันเหลือง ยาเหลืองปิดสมุทรขอไข่ก็คือขมิ้นอ้อยกับครั่ง2ตัว ขมิ้น แบ่งขมิ้นกับชัน ขมิ้นมีขมิ้นกับครั่ง ชันก็คือชันย้อย และที่มาโดดๆอีกตัวหนึ่งที่อาจจะถามได้ก็คือกระเทียมคั่ว กระเทียมคั่ว นะคะ เรามาจำเทคนิคง่ายๆกันไม่ต้องจำกรไม่ต้องทำอะไรมันยากบางทีจำเยอะก็จำไม่ได้ เอามาจำเป็นปิดสมุทรขมิ้นชัน ยาเหลืองแต่เอาจำว่าปิดสมุทรขมิ้นชันนะคะ โอเค ผ่านไป ยาเหลืองปิดสมุทรส่วนประกอบมีขมิ้นชัน6ส่วน มันเหลืองๆขมิ้นชัน6ส่วน ใบเทียมทับทิมขมิ้นอ้อยรากกล้วยตีบเมื่อกี้ที่เราจำเทคนิคนะคะ เปลือกเพกา สีเสียดไทย สีเสียดเทศ ข้างชันย้อย ดีปี แห้วหมู และกระเทียมคั่ว ไม่เหมือนใคร กระเทียมคั่วไม่เหมือนใคร ทุกอย่างอย่างละหนึ่งยกเว้นขมิ้นชัน6ส่วน ยาเหลืองปิดสมุทรปิดจบที่เปลือกแค ทิมเดาใส อย่าลืมนะคะ ปิดสมุทรจบปิดจบที่เปลือกทิมแคเดาใส มาดูคำถามของยาเหลืองปิดสมุทรใช้แก้อาการอะไร ปิดสมุทรแก้ท้องเสีย ท้องทะเลมหาสมุทร แก้ท้องเสีย ยาเหลืองปิดสมุทรมีกี่กรัมทำเป็นผงหรือเป็นเม็ด รับประทานอย่างไร ยาเหลืองปิดสมุทรทำเป็น บดผงก่อนแล้วจึงทำเป็นเม็ด 0.1 กรัม เด็ก 3-5 เดือน 2 เม็ด เด็ก 6-12 เดือน 3-4 เม็ด เด็กโต 5-7 เม็ด ก็ต้องไปจำเอาตรงนี้ ก่อนอาหาร 3 เวลา ปิดสมุทร 3 เวลา ปิดสมุทร 3 เวลา สำหรับเด็กเล็ก เด็กโตใช้ 0.1 กรัมนะคะ ยาเหลืองปิดสมุทรใช้อะไรเป็นกระสายยา ยาเหลืองปิดสมุทรแก้ท้องเสียปิดจบที่เปลือกทิมแคเดาใส ใช้ทิมแคใส ทิมแคใส ยาเหลืองปิดสมุทรถ้ายาธาตุบรรจบก็คือจบปิดจบที่เปลือกทิมแคใส ถ้าเป็นยาเหลือง ถ้าเป็นธาตุบรรจบก็ทิมแคเดาใส หรือทิมแคใสเดา เพิ่มเดามาอีกตัวหนึ่ง จงบอกวัตถุส่วนประกอบของยาเหลืองปิดสมุทรมาอย่างน้อย 5 อย่าง โอ้โห อันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะ ยาเหลืองปิดสมุทรเมื่อกี้ที่เป็นเทคนิคไป ดูคำว่าปิดสมุทรกับแบ่งส่วนของขมิ้นกับชัน ปิดเปลือกเพกา ปอปา ดอเด็กดีปี สอเสือ สีเสียดไทย สีเสียดเทศ มอม้า หมูหมู มุหมู มุหมู ทอทหาร เทียมทับทิม รอเรือ ลากกล้วยตีบ ขมิ้นชัน ขมิ้น ขอไข่ ขมิ้นกับครั่งคือออกเสียงให้มันคล้ายคอคอขอขอนะคะ ชอช้างก็คือชันย้อย และที่ไม่เหมือนใครคือกระเทียมคั่ว กระเทียมคั่ว ยาสามัญประจำบ้านอะไรที่มีกระเทียมคั่ว นั่นไง คืออะไร พูดไปเมื่อกี้ ยาเหลืองปิดสมุทรปิดจบที่เปลือกแคทิมเดาใส อย่าลืมนะคะ ยาเหลืองปิดสมุทรแก้ท้องเสีย ปิดจบที่เปลือกแคทิมเดาใส เดี๋ยวมาดูยาธาตุบรรจบมากอีกตัวหนึ่ง ส่วนประกอบมีเนื้อลูกสมอไทย 16 ส่วน โกดก้านพร้าว 8 ส่วน ส่วนประกอบคือลูกจันดอกจันกระวันกันภู โกด 4 ตัว โกดเชียง โกดสอ โกดเขมา โกดพุงปลา เทียนมี 5 ตัว เทียนดำแดงขาว บุตรนี เปลือกสมุนแว้ง ใบพิมเสน เปราะหอม การบู มีทั้งพิมเสนกับการบู ขิงดีปี ลูกผักชีลา เทคนิคในการจำยาธาตุบรรจบหมอไทย อายุ 16 กินมะพร้าว 8 ลูก หมอไทยคือสมอไทย 16 ส่วน โกดก้านพร้าว 8 ส่วน หมอไทยอายุ 16 กินมะพร้าว 8 ลูก แสดงว่าธาตุไม่ปกติ อันนี้เป็นสรรพคุณของมัน ธาตุไม่ปกติและกินจนท้องเสีย ท้องอืดเฟ้อร่วมด้วย ก็จะแก้ 2 อย่างคือ แก้ธาตุไม่ปกติกับแก้ท้อง ท้องอืดท้องเฟ้อนั่นเอง ส่วนประกอบเทคนิคในการจำ มี 1 2 3 4 5 5 1 ขิง 2ใบพิมเสนกระบู 3มี3ปอ เปลือกสมุนแว้งเปาะหอมแล้วก็ปีดีปรี 4เกอเจอชูก็คือลูกจันดอกจันกวานการพู เกอก็คือลูกผักชีลา 5โกด เชียงสอเขมาพุงปลาก้านพร้าวเทียนดำแดงขาวบุตรนี ก็ค่อยๆไปจำแต่ให้เราจำ เทคนิคคร่าวๆไปก่อนแล้วก็1มีอะไรบ้าง2มีอะไรบ้าง3 4 5 6คำถามยาธาตุบรรจบมีส่วนประกอบที่มีตัวยามากที่สุด2ตัวคืออะไรและมีเท่าไหร่ ส่วนประกอบที่มีตัวยามากที่สุดก็คือหมอไทยอายุ16กินมะพร้าว8ลูกก็คือ ลูกสมอไทย16ส่วนแล้วก็ก้านพร้าว8ส่วน หมอไทยอายุ16กินมะพร้าว8ลูก แสดงว่าธาตุหมอเป็นไงไม่ปกติแล้วหมอกินมากจนท้องเสียท้องอืดท้องเฟ้อร่วมด้วย ยาธาตุบรรจบใช้แก้อาการอะไรและใช้เป็นกระสายยาและใช้อะไรเป็นกระสายยา จำได้ไหม ปิดจบยาแก้ท้องเสียปิดจบที่เปลือกแคทิมเดาใส ยาแก้ท้องเสียจะมี2ตัวคือปิดก็คือยาเหลืองปิดสมุทร2ยาธาตุบรรจบก็คือปิดจบที่เปลือกแคทิมเดาใส บรรจบก็มีแก้2แก้ ธาตุ แก้ธาตุไม่ปกติแล้วก็แก้ท้อง ท้องอืดท้องขึ้นท้องเฟ้อ แก้ธาตุไม่ปกติท้องเสียก็แค ทิมเดาใส ใช้เปลือกแคเปลือกสะเดาหรือลูกเปลือกทับทิมต้มกับน้ำปูนใสถ้าแก้ท้องขึ้นท้องเฟ้อใช้เพียงง่ายๆในครัวเข้าไปในครัววิ่งไปหยิบกระเทียม3กลีบทุบๆๆๆแล้วก็ชงกับน้ำร้อนเลย ง่ายสะดวก แล้วหรือเอากับใบกะเพราเนี่ยมาต้ม แล้วก็ดื่มแก้ท้องขึ้นท้องเฟ้อหากไม่มีก็ใช้น้ำสุกแทน ยาธาตุบรรจบรับประทานอย่างไร3เวลาก่อนอาหารเหมือนกับยาเหลืองปิดสมุทร3เวลาก่อนอาหารเด็กครึ่งช้อนกาแฟผู้ใหญ่1ช้อนกาแฟ3เวลาก่อนอาหาร ยาธาตุบรรจบจงบอกส่วนประกอบมาอย่างน้อย5อย่าง ดูเทคนิคในการจำเลย ขิงมี1 2ส่วนใบพิมเสนกระบู3ปอมีเปลือกสมุแว้งเปาะหอมปีดีปี4เกอก็เจอชูก็ลูกจันดอกจันกระวานกันพู ชูก็คือลูกผักชีลา ห้าโกดเชียงสอขมเหมาพุงปลาก้านพร้าวเทียนดำแดงขาวบุตนีแล้วก็จำไปหลักๆตัวหลักๆเพราะพวกนี้มันจะเป็นพวกร้อน ช่วยในเรื่องของอาการท้องอืดท้องเฟ้ออยู่แล้วนะสังเกตมันจะมี ลักษณะของส่วนประกอบที่มันมีความร้อนมีความหอมมีความขม ยาธาตุบรรจบใช้เปลือกอะไรเป็นส่วนประกอบ3ปอ3ปอใช้เปลือกสมุนระแว้ง3ปอใช้เปลือกสมุนระแว้ง จบแล้ว2ตัวอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืมแก้ท้องเสีย ปิดจบที่เปลือกแคทิมเดาใส ปิดจบที่เปลือกแคทิมเดาใส แล้วก็ไปดูคำว่าปิดสมุทรกับขมิ้นชันแล้วเราก็จะสามารถดึง ส่วนประกอบออกมาจากคำเหล่านี้ได้ง่ายๆนะคะ ลองดูนะคะเพื่อนๆลองดูว่าสามารถที่จะทำได้ง่ายๆไหมมีคอมเมนต์อะไรดีๆก็พิมพ์มาได้เลยนะคะ ขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ